หลานผมอะ มีความสามารถพิเศษนะคุณ
ความสามารถพิเศษอะไรคะ
อ้า
ทำให้ลุงมันหมดตัวได้ภายในวันเดียว
ลุง ลุงก็พูดแต่สิ่งดีๆสิ
เขาอาจจะลุงอาจจะรักมิเกลมากๆเลยใช่ไหม คุณรักมิเกลมากๆเลยแน่ๆเลยใช่ไหม
ผมรักหลานทุกคนเท่ากันครับ
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันปัญหามันเยอะหน่อยนึง
แล้วเขาขายปลาเผาอย่างเดียวเหรอคะมิเกล
ครับ ทำปลาเผาเป็นอาชีพหลักเลย
อ๋อและอาชีพรองอะคะ
ก็เป็นประธานสภานะ
ฮะ
เป็นประธานสภาของ
คือผมเป็น พีอาร์สภาครับเขาฟังผิดนะเขาพูดผิดครับเขาพูดไม่ชัด แม่งน้ำย่อยแม่งขึ้นคอผมอะคนดู
น่าจะไม่มีคนอยู่แล้วมั้งคะ
อ๋อ แล้วเดี๋ยวผมพาคุณไปเจอหลานผมแล้วกัน โอเคไหม
ได้ค่ะ
แต่ว่าหลานผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับคุณจะโอเคใช่ไหมอะไม่รังเกียจใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะเรายินดีค่ะเราชอบเด็กเราก็มีหลานเหมือนกัน
โอเคครับ ความซวยมาเยือนแล้วความซวยมาเยือนแล้ว เกล
โอได้มาทันเวลาพอดี
อยู่ไหนล่ะรัก
กับรู้ใจ
อยู่ไหนล่ะรัก
ลุงหนูดูแลน้ำมึง
อ๋อเดี๋ยวจะไปไหนอ่ะ
ไปหาลุงนี่ไง
เออ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวลุงกำลังจะไปเจอกันแลนน้ำตาลแล้วกันโอเคนะ เกล เกล เอ้าไอสัตว์ ไอเด็กเวรนี่ เกลเจอแลนน้ำตาลนะลุงกำลังไป โอเคนะ
น้ำแต่หนูรอหนูแดน้ำตาล
โอเค
เดี๋ยวถ้าแบบหลังดีถ้าคนในแก๊งเรามาเดี๋ยวเราก็พาไปรู้จักนะคะ
ได้ครับแต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะไหวหรือเปล่า
อ๋อโอเค
เพราะว่าผมอยู่มาแบบ โหวันวันผมอยู่ประมาณ หลายหลายสิบชั่วโมงครับต่อวันอ่ะผมเหนื่อยมากเลยอะคุณโดนใช้งานอ่ะ
ได้รอข้างบนอ่ะเมื่อกี้เห็นเขาบอกประชุมแก๊งอยู่อะ
คุณต้องพักผ่อนมั่งนะคะ
เขาน่าจะมาไวที่สุด
อะไรนะครับ
บอกว่าต้องพักผ่อนมั่งนะคะ
ผมผมคงพักไม่ได้แหละครับผม แต่ผมก็ดีใจนะที่คุณจะมาอยู่ดูแลผมอะ
ทำ ก็จะพยายามนะคะ
ครับเธอ
ครับเธอ
ครับ อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยคนแม่งโคตรเยอะเลย เราจะโดนกระทืบไหมเนี่ยคุณ ผมกลัวจับมือผมหน่อยครับ
คะ
ผมกลัวมากเลยจับมือผมหน่อยครับ
เราก็กลัวเหมือนกัน
แล้วเรามาจับมือกันเถอะ
อือหือ
จะได้แบ่งๆกันกลัวไง
คุณหลอกใต้อ่างเราอีกปะคะเนี่ย
ผมไม่ได้หลอกครับผมขอจับเลยได้ไหม
อือหือ ตรงนี้มันจะดีเหรอคะ
ครับเธอ
ไม่ดีนะคะเธอ
ปีผมดำไม่เป็นไรหรอก
อือหือไม่ได้ค่ะเธอ
นี่แก๊งอะไรกันนะ โอ้แต่เขาอยู่กันเยอะมากเลยนะตรงเนี้ย ชุมชนแออัดอะระวังโควิดดีกว่า
คะ
หลานผมหายไปไหนอะ
ในหลานคุณคะ
ผมกำลังเนี่ยผมกำลังรอไอ้หลานโง่ๆของผมอยู่เนี่ย
อุ้ยทำไมคุณพูดหลานพูดกับหลานแบบนั้นนะคะ
เดี๋ยวคุณจูเดี๋ยวคุณเจอก็ ก็ก็รู้เองครับ <laughs> เราลงมารอก็ได้ครับ
หือ
แต่คุณน่ารักนะเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมชอบคิ้วคุณมากเลยอะเหมือนกลวยรองน้ำเลยครับเหมือนกลวยกรอกน้ำอะ
โอ้ยคุณได้คุณบูลลี่เราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับน่ารักครับเธอ
ไหนเราไม่เหมือนใครใช่ไหม
ใช่ครับเธอ
คุณอมยิ้มอะไรอะคะ
ผมชอบคุณไงน่ารักดี
อือหือ
แล้วคุณมาทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ผมก็อยู่ทุกวันนะ
ค่ะ
งั้นผมไปหาทุกวันเลยได้ไหม
ได้ค่ะถ้าเราแบบว่างฟาร์มนะถ้าสมมุติว่าเราเราฟาร์มอยู่คุณจะมาหาเราใช่ไหมคะ
ได้ไหมล่ะกวนไหม
ไม่กวนค่ะ
งั้นผมจะไปหาคุณตลอดเลย
โอเคค่ะ
เอ๊ะ รวมรวมเรารำบัมบัมเบมเบมบัมบัมบัมผมกวยจับ มึงอยู่ไหน
นี่ไงลุงมองมองตรงมาตรงนี้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักน่ารักไหม
ไหนวะ
ลุงหันข้างมาหันขวา
อ๋อเห็นแล้ว
นี่
เดินมาสิ ตรงนู้นคนมันเยอะ
พี่ฮานะกินข้าวแป๊บ
ก็เดินมาสิกินแล้วก็เดินมาสิ
เดี๋ยวหนูซื้อก่อนไม่ซื้อเลย
มึงจะเดินมาไหมไอ้ลิง
เออหนูซื้อของไง
หรือมึงจะเอาเป็นพัสดุ มาส่งตรงนี้
มามา กำลังเดินไป
เออ
ไป
แต่ผมเป็นคนไม่ค่อยหวานนะ
เราก็ไม่ค่อยหวานเหมือนกันค่ะ
ยาฮู
นี่แหละหลานผมทั้งสองคนเลย
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณเจอหลานคนโตผมมาแล้วอันนี้คือหลานคนที่ไม่ปกติ
ทำไมคุณไปว่าหลานอย่างนั้นนะคะ
คุณคุณลองดูหน้ามันสิ
สวัสดีนะพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเวนดี้ค่ะ
เวนดี้
ใช่ค่ะ แล้วแล้วหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อมิเดลนะ
มิเดล
มิเดลไม่ใช่มิเดล
อ๋อมิเกล
ใช่นะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ แม่ดูเท่าไหร่
พี่อายุยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
ใช่แล้ว
พอๆกับลุงอะ
หนู หนูสิบห้า
หือ
พอๆกับลุง
ใช่
ใช่เหรอลุง
ลุงยี่สิบหกไง
ยี่สิบหก ใช่เหรอ
ทำไมหลานคุณยังสงสัยคุณเลยอะ
ก็อย่างเงี้ยแหละผมก็น้อยใจไงว่าหลานผมไม่รู้อายุผม
ยี่สิบหกหรือหกสิบหก
<laughs> หลานคงแชร์กันมรดกกันแค่สี่คนแล้วนะตอนเนี้ย
ลุง ว้าว ดูดอได้เฉยๆนะ ลุงหนูยี่สิบหกนะเพิ่งยี่สิบหกเลย
อ๋อค่ะ
ใช่กำลังเดาะเดาะ
คนนี้แฟนลุง
แฟน
ใช่
เป็นแฟนแล้วเหรอนะพี่
กำลังกำลังคุยกันอยู่ค่ะ
หนูต้องเรียกป้า
เขาคุยธุระอยู่ครับ
คะ
นะนะคุณคุณคุณปู่เรียกฮะนะ
ปู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใช่
ปู่เปา
ปู่อะไรนะ
ปู่แก่เปาอ่ะแก่เปาเรียก
ก็ได้
ใช่เหรอ
เรียก
คุณเดี๋ยวผมมานะที่รัก
โอเคค่ะ
โอ้เดี๋ยวมาได้ทีรัก
ไม่เอาเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้บอกจะไปแกล้งนะศิลา
เขาจะแกล้งอะไรเราไม่ได้แกล้ง
ว่าไงครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงบ้างครับนะ
สบายดีครับนี่ใครเนี่ย
คุณน้าปะแป้งก็หล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
เปาเปา
ครับจำได้ไหมครับ
ปุ๊บไอ้ ไอ้นี่ใช่ไหม มันชื่ออะไรนะลูแปงใช่ป่ะ
รับดีๆไป เธอกดท่าดีๆ
ลูแปงผมไม่ใช่ชื่อลูแปงครับนะ
เปาเปาอยู่กับใครอ่ะ
เคยเป็น เอ็ม ซี บิ๊กไบค์มาก่อนนะครับนะ
อ๋อ
ที่ถูกยุบไปครับเฟสเตอร์ครับ
หรือกด first person อยู่
ครับอันนี้ชื่อคุณแบรี่ครับ
คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้แฟนเหรอครับเนี่ย
อ๋อว่าที่ว่าที่แฟนในอนาคตครับ
ไม่
อ๋อ
ไม่มีใครไม่มีใครมีแฟนค่ะโสดทั้งคู่ค่ะ
ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย
แล้วต่อย้ำเหลือเกิน
โสดค่ะไม่มีใครมีแฟน
ทำไมรู้สึกว่าเสียงน้าศิลาดูก่อยๆจังเลยครับเนี่ย
ตอนนี้ผม เหนื่อยๆครับช่วงนี้ผมกำลังแบบเติมเติมพลังชีวิตตัวเองอยู่
เติมอะไรครับเติมอะไรครับนะ
เอ่อถ้าเกิดจะเอาหยาบคายก็คือเอ่อเดี๋ยวผมกล่าวว่าผมจะไปชักว่าวครับพอใจไหมอ่ะ
น้าน้าน้า
ครับว่าไงครับ
เราต้องเกิดน้าจะต้องเติมอ่ะต้องเติม I have ซี พี ยู นะ
อ๋อโปรเจกต์
เติมอย่างนั้นผมไปด้วยไม่ได้สิเติมอย่างอื่นผมพอไปได้
อ๋อ เนี่ยผมกำลังจีบผู้หญิงคน
ไปโรงพยาบาลผมยังโดนเลย
ใช่เหรอโดนอะไรอ่ะโดนแทงตูดเหรอ
ยังบอกเออเธอทำได้เขาก็ทำได้ไปจีบหนุ่มแทนน่ะนะ
เออเขาไปจีบสาวแล้วก็จีบหนุ่มแทน
ไม่ได้จีบสาวนะผมแค่ถามว่าหมอ หมออยู่ดีหมอมาหาเรื่องผมมาแล้วอย่างเงี้ยแฟนหมอก็มาแทงผมหาว่าผมไปหาเรื่องเขาก็เลยบอกอ๋อถ้ามีให้แทงก็ดีสิคะ
คนไหน
แค่นั้นน่ะ
คนไหนเป็นหมอครับเนี่ย
อยู่ที่โรงพยาบาลนะหมอคนไหนไม่รู้เขาก็เขาก็บอกว่าเออมีพี่ชายอีกคนนึงอ่ะเขาก็พูดว่าเอาหมอแสดงว่าหมอโสดใช่ไหม
เพื่อน
แล้วหมอเขาก็กลัวเขาก็วิ่งไปหลบหลังพี่ชายเขาแล้วผมก็ออกมาแค่นั้นอ่ะเขาก็หาว่าผมไปต้อหมอ คิดเอาผมไม่ได้ทำอะไรเขาก็หาว่าผมไปทำ
ไม่แล้วแฟนคุณคาบยาสีฟันทำไมครับเนี่ยแปรงสีฟันอ่ะ
ดูไม่บีโสด
ไม่ใช่ผมผมบอกว่าคุณคาบแปรงสีฟันทำไมครับผมไม่ได้ถามว่าคุณโสดหรือเปล่า
เอาปากกาไม่ใช่แปรงสีฟัน
อ๋อโอเคครับผมเข้าใจผิดเองเดี๋ยวผมขออนุญาตไป คุยกับแฟนก่อนนะครับ
ครับ แล้วก็
พูดไม่รู้เรื่องอ่ะพี่ก็ฟังหนูรู้เรื่องนี่
ดีหนูก็ลงเหมือนกัน
ฮะ
แก๊งเสื้อดำที่อยู่ใน WhatCity ชื่อแก๊งชื่ออะไร
โดโด
ชื่ออะไร
โดโดนะ
อืม
แป๊บนึงนะคะหลานโทรมา
ครับ เฮ้ย ใบไม้เกาะไหล่ใบไม้เดี๋ยวผมปัดให้นะครับ
ย่าอยู่ตรงนี้ครับ
เกลสวัสดี
ว่าไงเกล
นะแป๊บนึงนะหนูดูดำลุงหน่อย
ว่าไง
เดี๋ยววิ่งวิ่งมาอีกฝั่งนึง
ว่าไง
แล้วไหนลุงบอกว่าลุงจะไม่มีใครแล้วไงลุงบอกว่าลุงมีข้างนอกแล้วไม่ใช่เหรอ
คนนี้ฮานะที่หนูที่หนูเจออันนี้มิเกล
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณปู่ สวัสดีครับ น้ำชื่ออะไร ชื่อคุณหนูครับ คุณหนู อืม
อันนี้หลานหลานผมสองคนชื่อคนนั้นชื่อสุรเชษฐ์ครับ
สุสุรเชษฐ์เหรอ
ใช่ครับคนนี้คนนี้ชื่อชื่อจ๋าครับ เออชื่อมิเกลครับชื่อมิเกลครับ
อ๋อ
ครับ ย่ามาทำอะไรตรงนี้
เขาพาย่ามาหาหลาน
อ๋อ คุณย่าไปเกาะมาหรือยัง
ยังไม่ได้ไปเลยน่าจะไปหลังรีครับ
ดี
อือเขาแอบแต่อ่างย่าอีกแล้ว
เขาเรียกแสดงความรัก
ใช่
อือทันทีเลยเราอะ
หลานผมอะมีความสามารถพิเศษนะคุณ
ความสามารถพิเศษอะไรคะ
ทำให้ลุงมันหมดตัวได้ภายในวันเดียว
ลุงก็พูดแต่สิ่งดีๆสิ
เขาอาจจะลุงอาจจะรักมิเกลมากๆเลยใช่ไหมคุณรักมิเกลมากๆเลยแน่ๆเลยใช่ไหม
ผมรักหลานทุกคนเท่ากันครับ
อ๋อ
แต่เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันปัญหามันเยอะหน่อยนึง
ไม่ใช่นะมีแต่หนูคนเดียวที่ดูกับลุงนะคนอื่นเขาไม่ดูแลลุงเลยนะ
อ๋อ
ใช่เมื่อวานผมเพิ่งพามิเกลไปโรงพยาบาลเองครับ
เป็นอะไรคะ
เห็บขึ้นหัว
แล้วรักษาหายหรือยังคะ
หมอบอกว่าต้องโกนผมครับ ผมก็เลยตอนนี้ผมกำลังสั่งทำวิกที่เหมือนผมจริงๆเขาอยู่
อือเขาร้องไห้แล้วนะคุณหลานร้องไห้แล้ว
เออดูลุงนี่ข้อดีหนูต้องมีน้อยแด้หนู
ข้อดีมันคือน่ารักครับ
ไอ้น้ำหนูน่ารัก
คนอื่นเขาถึงรักไว้ห่อแล้วก็ทิ้ง
อ๋อนี่
ใช่แบบนั้น
นี่นี่ใช่นี่ใช่มิเกลคนที่โดนประกาศล่าไหมคะเมื่อคืน
ไอ้น้
อ๋อ
อ๋อที่เราไปหากันเหรอคุณย่า
ใครทำอะไรเองไอเกลบอกลุง
ใช่ใช่
ลุงไง
อุ้ยลืม
อะทำ
อยู่คนเดียวที่บ้านหนูอะ
คือ
มิเกลคะคุณน้าถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
คุณลุงทำอาชีพอะไรคะลุงหนูทำอาชีพอะไร
ลุงหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
ขายปลาเผานะ
ขายปลาเผา
ปลาเผา
ขายปลาเผาด้วยเหรอ
มีเมี่ยงปลาทูด้วยไหมปลาเผานะ
อะไรคือศิลาปลาเผาเหรอคะ
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะหลานผมอ่ะมันยังกินกล้วยไม่เป็นครับคือหากล้วยเองไม่ได้แล้วพอดีบ้านเก่าเขาอ่ะหลานผมอยู่เกาะกะโหลกไง
เกาะกะโหลก
ใช่มันเป็นลิงไงครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ผมก็เลยต้องหาแถวนั้นมีแต่ปลาผมก็เลยเผาปลาให้หลานกินครับ
อ๋อก็เลยกลายเป็นศิลาปลาเผาเหรอคะ
ครับประมาณนั้น
อ๋อ
เอลประเทศจะดีแล้วเดี๋ยวเข้าประเทศมาใหม่นะ
อานะเป็นไรเนี่ยหลานทำไมเสียงเสียงซึมซึม
ทะเลาะ
อะไรวะ
นิดหน่อย
หงุดหงิดเรื่องอะไรหลาน
เรื่องโอ้ยไม่รู้ลมลมเสียนะ
คุยใจเย็นๆพักผ่อนพักผ่อนนะ
ครับเจอกันครับลุง
ลุงหนูเป็นที่ระบายได้นะ
อ่าไอสัตว์ปากดีนะไอ้เหี้ย
ลุงฝากเตะหน่อยมันได้อยากเตะ
อุ้ย ขอโทษครับคุณ
ค่ะ แล้วเขาขายปลาเผาอย่างเดียวเหรอคะมิเกล
ครับ ทำปลาเผาเป็นอาชีพหลักเลย
อ๋อและอาชีพรองอะคะ
ก็เป็นประธานสภานะ
ฮะ
คือผมเป็น พี อาร์ สภาครับเขาฟังผิดนะเขาพูดผิดครับเขาพูดไม่ชัด
แต่ว่าเขาบอกว่าเด็กมักไม่โกหกนะคะ
เขาพูดไม่ชัดครับ เขาไม่ได้โกหกครับ
อ๋อ ใช่เหรอคะมิเกล อ๋อค่ะ อ๋อ คุณหลอกแต่อ่างอีกแล้ว
คือความจริงแล้วอ่ะหลานผมต่างหากที่เป็นว่าที่ประธานสภาคนต่อไป
ใช่นะหนูคือประธานสภา
อ๋อค่ะ แล้วหนูมิเกลเป็นลูกเต้าเหล่าใครอะคะ
ไปลูกหมาม้าเจียนะ
หมามาเจีย
เขาคือใครอะคะ
เกียร์มัวครับเกียร์มัวอยู่ดูไว้ครับ
อ๋อค่ะ
หน้าเป็นลิงนะหน้าเหมือนลิงหน่อยพ่อหนูอะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ครับเธอ
ครับเธอ
อันนี้คุณจะเข้ามาอีกไหมครับเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวจะเข้ามาไปก่อค่ะยังไม่ได้ไปเลยวันนี้ หนูมิเกลพี่ขอเบอร์ไว้ได้ไหมคะ
เดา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 
อะไรเดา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 นะคะ
เดาเดาเดา
เขาให้ขอเบอร์เขาไม่ได้ให้มึงร้องเพลง
ไม่ใช่ เดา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 นะ
อะไรเดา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 อ่ะ
เห็นไหมคุณเชื่อผมยัง คุณเชื่อผมยังว่ามันพูดไม่รู้เรื่อง
เชื่อเชื่อเชื่อค่ะแล้วค่ะ หนูหนูแปลภาษาให้ย่าหน่อย
ดาวดาว
ขอบคุณดาวเก้าสิบเก้าดวงครับนัสนี้ขอบคุณมากครับ
ใช่ มาเมื่อกี้หนูมิเกลบอกเบอร์ย่า
เป็นหมายเลขเหรอ
เป็นหมายเลข
เป็นหมายเลขเหรอ น่าจะเก้านะ
กี่ตัวหนู
สี่ตัวแล้ว
อ๋อเก้าสี่ตัว เอ้าเบอร์คล้ายๆเบอร์ลุงคุณเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับผมซื้อมาใช้กับหลานครับ
<laughs> รับทำไมคะน่ะ
ลุงหนูน่ารักนะ
อ๋อ แล้วลุงลุงหนูมีมีสาวมาจีบเยอะไหมคะมิเกล
มีคนมาจีบลุงหนูเยอะนะแต่ว่าลุงหนูไม่ค่อยสนใจใคร
อ๋อ
คุณหนูโคตรฮอต
ฮอตมากไหมคะมิเกล
ฮอตมากเลยนะ
ก็ดูสูตรผมนี่เปียกหมดแล้ว
คนละ
อาบน้ำไหมคะ
ไม่ใช่แบบนั้น
เขาทำจิตพาดวงครับปฏิพัฒน์
อ๋อคนละฮอตใช่ไหม แล้วเดี๋ยวคุณกับหลานจะไปไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมต้องทำงานแล้วครับผมต้องช่วยชีวิตคนอ่ะเวลาเขาวันนี้เขาจะมีตีกันครับ
อ๋อคุณต้องไปช่วยชีวิตคนแล้วหนูมิเกลอะคะ
ใช่
หนูหนู
ก็ไป
ไม่รู้อ่ะ
ก็ไปกับผมเนี่ยแหละครับ
มาดูตำดู
อ๋อไปด้วยกัน โอเคค่ะ
คุณฟังนะ ไม่ว่าจะยังไงอ่ะคุณก็ต้องเป็นแฟนผม
โอเค
ถ้าคุณไม่เป็นแฟนผมอะ ผมจะลบกิฟฟินออกไปจากประเทศวอซิตี้
คุณย่าคิดดีๆนะ
อือหือมิเกลคะช่วยพูดกับลุงหนูหน่อย
ลุงหนูชอบ
พูดว่ารักใช่ไหมครับ
พี่พี่ต้องแบบรับรักลุงหนูนะ
อือหือ แล้ว
พี่ลุงหนูไม่เคยพูดกับใครแบบนี้เลยนะเนี่ยแปลว่าลุงหนูว่าจิตตากับพี่แน่ๆเลยนะ
จริงเหรอคะ
น้
พี่เชื่อได้ใช่ไหมคะ
ำน้
ไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับ ก็แค่ลองปฏิเสธดู
อ๋อ
มิเกล <laughs> มิเกลช่วยพี่ด้วยได้ไหมคะ
แต่ผมเป็นคนดีนะ คุณคงไม่ปฏิเสธผมหรอก
ก็ก็รอดูอยู่ค่ะ
ดูไปเรื่อยๆแล้วกันครับ แต่ผมมีเวลาให้คุณไม่มากนะ
อ๋อค่ะเราก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกัน
ผมกับคุณนะมันก็เหมือนกันแหละ คบเลยได้ไหม
ฮะ
ไม่ค่อยมีเวลาไง
อือหือ ครบเลยเหรอ
ครับ
หลานคุณตกใจแย่
เฉยๆนะ
กันไม่ถึงห้าชั่วโมงเลยนะ
หนูเข้าใจนะ
อือหือมิเกลเข้าใจด้วย อือหือ
ผมชอบมากเลย
ขนาดนี้แล้วคุณย่าต้องกอดต่อแล้วนะ
ใช่ ผมชอบมากเลยเวลาคุณพูดคำว่าอือหือ แต่เดี๋ยวประเทศมันจะรีแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันครับ คุณผู้หญิง
ไว้เจอกันค่ะ
คุณไปไหนไม่รอดหรอก ที่วัดมันแคบ
ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ ถ้าถ้านี่หายตัวไป
ครับ ไม่มีใครเห็นหรอกครับ แต่รายชื่อผมมีอยู่นะ
เห็น
ยี่สิบหกคน
มิเกลช่วยพูดหน่อยสิคะ
เนี่ยหนูช่วยดู
ไหนไหนพูดซิว่าแบบอย่าทำเลยมันไม่ดี
ลุงหนูเป็นคนดีนะพี่ลองเปิดใจดู
ผมพูดเล่นครับ ผมพูดเล่นผมแล้วแต่คุณแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากพลาดของดีของ WhatCity ก็แล้วแต่เลยครับ
คือคุณพูดแบบนี้เราก็ต้องลองแล้วปะ
ลองเลย
อยากรู้ก็แค่ลองครับไม่ใช่มองแล้วนินทานะ
อือหือ
หนูเชียร์ย่าอยู่นะ
ก็ <laughs> ร้าน ก็ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
อยากได้ความจริงอย่างหนึ่งไหม
ความจริงอะไรอีกคะ
คือผมเป็นคนที่ ผมเป็นคนที่มีทำงานที่สำคัญมากๆอยู่ครับ
งานอะไรคะงานสำคัญมาก
ผมไม่หลอกเพราะฉะนั้นนะผมอยากให้คุณรู้ว่าผมไม่หลอกคุณหรอกผมชอบคุณจริง
ๆอ๋อ โอเคค่ะ
ๆไม่ไม่ต้องห่วงนะผมไม่หลอกแน่นอน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่หลานผมพูดอ่ะใช่ผมทำหน้าที่นั้นแหละ
สรุป เป็นจริงเหรอคะ
ใช่ครับผมขายปลาเผา
อ๋อ นึกว่าเรื่องนั้น
อีกเรื่องหนึ่งก็ใช่ด้วยครับ
อันนี้คือคุณไม่ได้โกหกใช่ไหมคะ
ไม่ได้โกหกแล้วครับไม่มีเหตุผลต้องโกหกแล้ว
แล้ว แล้วมันจะเป็นอันตรายต่อตัวเราไหมคะถ้าแบบสมมติว่าเราเป็นอะไรกับคุณแล้วแบบ
คือถ้าเกิดว่าอยู่กับผมแล้วเป็นอันตรายเนี่ย ก็อยู่กับใครก็ไม่ปลอดภัยแล้วครับ
ถูกอันนี้จริง
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
ถ้าเกิดว่าสมมติผมโทรหาคุณแล้วคุณแบบปฏิเสธที่จะมาหาผมอะ
แล้วแล้วถ้าเราเราไม่ได้อยู่ในเมืองอะคะ
อ๋อไม่ได้อยู่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่แล้วคุณไม่ยอมมาหา คุณก็จะพบเจอกับสิ่งที่เหมือนหลานผมเจอเมื่อวานครับ
ไม่มีรถอะคะ
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีคนไปรับครับ แบบหลานผมเมื่อวานครับ
ไปรับถึงที่เลย
สุดยอด
โอเคค่ะโอเคแล้วถ้าถ้าตอนนั้นเราอยู่เกาะอะคะ
ถ้าตอนนั้นอยู่เกาะเดี๋ยวผมไปหาเองโอเคไหม
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ อือหือคุณ
ผมชอบเสียงอือหือคุณมากเลย แล้วเดี๋ยวหลังประเทศลีอาจจะเจอกันใหม่นะครับ
โอเคค่ะไว้เจอกันนะคะ
ได้ครับที่รัก
ครับเธอ
ครับเธ
ยากยากยาก
เกลปะ
ว่า
ไง ลุงจะไปเก็บรถที่สภาเดี๋ยวมึงก็ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ววันนี้มึงต้องช่วยลุงคู่สำคัญ
ลุงเลี้ยวซ้ายหน่อยแล้วก็ตรงไป จอดจอดลุงจอดจอดนี่นี่หนุ่มคนนี้นะ
คนไหน
เสื้อขาวมาดู
คนนี้ใช่ไหม คนนี้ทำไมเหรอ
น้าสวัสดีครับ
เอ้าก็เอเลี่ยนไม่ใช่เหรอ เอ้าตกใจ นึกว่ามีใครทำอะไรโอ้
พี่เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ
ไปไหน
ก็จะรีแล้วไงหนูก็จะไปแล้ว แล้วพี่จะมาดิไหม
น่าจะมาน่าจะมาทำงานต่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ว่าไงตอส
อันนี้ประเทศไม่รีใช่ไหมผมจะได้จกปูนต่อ
รีสี่รีเขาประกาศเฮ้ยเขาห้ามนะเว้ยเขาประกาศงดทำงานดำแล้ว
ไม่รีอะครับเนี่ย
น่าจะนายกไม่ขี้อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าจบไม่ได้แล้วนะตอส
คำนาน
โอเคน้องโอเค
นะครับ
ว่าไง
ผมติดหนี้เท่าไหร่นะครับนะ
เฮ้ยทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
ผมจะเอาเพิ่มอะครับ
ฮะเอาไปทำอะไรอะ
ไปเอารถครับ
โอ้โห
โอ้หยอกครับหยอกครับ
ไม่คิดดีๆก่อนนะคิดดีๆก่อนนะพี่ยังไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ไม่เอาครับไม่เอาครับผมแค่แบบอยากรู้เฉยๆครับแสดงว่าน้า คำไหนคำนั้นครับน้า
โอเคโอเค
ขอบคุณนะครับน้า ขอบคุณครับ
โอเคตอส
ชื่อเหมาะสมชื่อเลยเนี่ยที่ตั้งไว้น้าศิลามีแต่ให้ขอบคุณครับ
โอเคตอส
ครับ
ว่าอะไรนะ
ถามว่าทำไมปวดหัว
ก็งานมันเยอะแบบว่าเช็คชื่ออะไรนี้นะคะค่าปรับเหยียบเนี่ย เลยเด้อ
เกลงั้นเองอยู่นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวลุงไปเก็บรถก่อนเดี๋ยวลุงมารับแล้วกัน
ลุงหนูไป
ไอ้หนุ่ม
ครับ
โอ้ฝากดูแลหลานอูด้วยนะ หลานพร้อมหนี้สินโอ้ยกให้หรือ
หนูไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ บาย อ้าว
เฮ้ยนี่ก็น่ารักดีนะเดี๋ยวนี้พูดเก่งแล้วนะ
พูดเก่งขึ้นเยอะเลย
แล้วมันแบบมันมีแบบ จงจงจุบจุบอะไรอย่างงี้ไหม แล้วเขารู้ยังเนี่ยว่ามึงมึงมีเห็บอยู่บนหัว